นี่ครับถามผู้เชี่ยวชาญหน่อยมันคือปลาอะไร
บอกแอนนาบอกแอนนา
พ่อพ่อพ่อ
ปลาโอหรือปลาทูน่า แต่บางก็ทูน่า
ทูน่า
ตรงมันใช่
เช็ค
ปลาโอมันจะป้อมๆหน่อยฮะ
ปลาโอมันไม่อ้วนขนาดนี้ป้อมก็จริงแต่มันไม่ไม่ไม่อ้วน
เจาะเดี๋ยวเขาจะขาย
ตรงไม่ได้แหลมแบบ
ตกลงเท่าไหร่อะตัวเนี้ย
ไม่รู้ฝรั่งเขาเอา
มีราคาอยู่
เอาแล้ว นึกว่ายังไม่รู้ราคา
ยังไม่รู้ราคานะให้เขาตีเอง
ได้หมดครบยัง เออหน้า
โลสามเก้า อ่ะสามโลร้อยไปอ่ะ
เนื้อมันเหมือนเนื้อวัวเลย
แต่กูถือนะ อย่าหน้าเห็นหน้ากูอีกอิม
ฮะ
อย่าเห็นหน้ากูอีกไปไป
เห็นหน้าปลาได้อย่าให้เห็นหน้าได้
หน้า
เสียชาติ คนนัก
เก้าโลเก้าโล